ผมยอมให้น้องเนี่ยผมโดนหลอกไม่ได้อีกแล้วนะครับไอ้เปียกเนี่ยมันไม่อยู่บ้านนะครับมันไปลงอ่าง สักที สักทีสักที
พี่คิงคุยอย่างนี้เบื่อ
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวหน้าชาวพีพีชาวไฟแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนครับไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมพี่แบบไม่ตีลังกานะครับเพราะว่าวันนี้นะครับทุกคนผมมาแอบเปิดคลิปหลังบ้านนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือจะบอกไงดี ผมยอมให้น้องเนี่ยผมโดนหลอกไม่ได้อีกแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนไอ้เปียกคือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนคือเมื่อวานนี้นะครับตอนประมาณตี 2ถึงตี 3โอ้ย เหนื่อยแค่พูดแล้วเนี่ยเป็นไรวะโควิดปะวะเนี่ย <laughs> คือเมื่อวานนี้นะครับตอนประมาณตี 2ตี 3นะครับทุกคนไอ้เปียกเนี่ยมันไม่อยู่บ้านนะครับรู้ไหมมันไปกับใครมั่งมันไปกับพี่เด็ดก็คือคนที่ทำงานให้ผมในคนนึงแล้วก็ไอ้หลังแล้วก็ไอ้เปียกมันไปไหนรู้ไหมครับทุกคนมันไป ลงอ่างหรือมันไปตี นะครับทุกคนก็คือผมมีหลักฐานคือคนชื่อเด็ดเนี่ยเขาอัดคลิปตอนที่มันแบบเดินออกจากห้องเดินออกจากห้องสาวไอ้จ๊อบ
เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยในกลุ่มเลยแบบลงกันในกลุ่มเลยในกลุ่มที่พวกผมแบบอยู่กันนะแล้วผมแบบผมฉุนผมไม่ไหวเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยดิวไม่ได้อยู่นะครับทุกคนคือแบบผมฉุนมากเลยผมฉุนจริงๆทุกคนเดี๋ยวผมอัดคลิปเดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ไว้ดู ไอ้จำไม่ได้ยินไหมเดี๋ยวผมเขาดูให้ได้ยิน มีบ๊ายบายด้วยเห็นได้ยินนะได้ยินนะเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบเดี๋ยวผมจะให้เขา บ๊ายบายครับอันนี้คือไอ้หลังนะครับทุกคนอันนี้คือไอ้หลังแล้วจะ
ใจกูใหญ่เลยเนี่ย
ติดใจกูอยาก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
แล้วมีอีกคลิปไอ้เปียกอีกคลิปนึงคลิปเปียกอยู่ไหนวะจ๊อบหรือมันลบไปแล้ววะ
น่าจะลงไปแล้วมั้ง
มันลบไปยังเนี่ยอ๋อคลิปเปียกอยู่บน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยมากไหม เปียกเหนื่อยไหม
นี่เปียกเหนื่อยไหม ไอ้เปียกมึงทำอย่างนี้กับน้องกูมึงทำไม่ถูกเปียกแล้วก็คือมันมีทั้งหมดแค่2คลิปนะแต่ได้ยินเสียงไอ้เปียกอยู่ในคลิปนะครับทุกคนก็คือมันไปเดี๋ยวผมโทรหาดิวเลยผมไม่ไหวแล้วผมให้ดิวมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะเปิดคลิปอันเนี้ยให้ดิวดูเพราะไอ้เปียกมันทำแบบมันทำเกินไปรอบที่แล้วมันแค่พี่ฮัลโหลดิวอยู่ไหนอะ อยู่ไหน โอเคอีสัตว์ มึงเดินมาบ้านของไอ้บังอะเดินมาข้างหลังบ้านพี่มีคลิปอะไรจะให้ดูเตรียมพวก กระดาษทิชชู่เช็ดน้ำตาด้วยนะ
ไม่มีอะไรทำเสียใจอีกแล้ว
โอเคไม่มีอะไรแล้วก็ดิวเดินมา เดี๋ยวรู้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้เปียกเนี่ยมันยังไม่ตื่นนอนกันเลยนะครับมันยังนอนกันอยู่ข้างบน4 โมงนะครับมันยังนอนอยู่ก็ดูดิเมื่อวานมันเพลียมันกลับบ้านมาประมาณตี 5แล้วมันก็ได้นอนประมาณ 7-8 โมงอ่ะคือมันทำเกินจริงๆเดี๋ยวผมแบบถ้าดิวรู้รอบเนี้ย นั่นแหละดิวพี่มีอะไรจะบอก
อะไรอีกแล้ว
มานั่นนี่มานั่นนี่อันนี้เขาเฮียอีน้องเปรต
โอ้เกินไปเปล่า
อ่ะดิว
ว่า
รู้ไหมว่าวันพี่เปียกไปไหนกัน
กินข้าวไง
แล้วรู้ไหมว่า เอางี้ดิวกดเปียกเรื่อง PR ไหมพี่อยากรู้
ไม่ได้โกรธแค่เสียความรู้สึก
อ๋อเสียความรู้สึก
ไม่แบบพี่ชายคนนึงมาทำ
เอางี้ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงดีขึ้นไหมนิดนึง
แย่กว่าเดิมอีก
เอาเหรอแย่กว่าเดิม
ไม่พี่เปียกเขาชอบไม่ฟังดิวอ่ะแล้วเขาแบบเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่กลับบ้าน
อ่ะเอาอย่างนี้พี่มีคลิปนี้ให้ดูดิวไม่ได้อยู่ในกลุ่มใช่ไหม
กลุ่มอะไร
อันนี้กลุ่มแค่ของพวกพี่กันของผู้ชายผู้หญิงไม่อยู่
เฮ้ย
อ่ะพี่จะบอกดิวตรงๆเลยนะเมื่อวานเนี่ยเปียกหลังเด็ดแต่ว่ามีชื่อไอ้เปียกด้วยมันไปลงอ่างมันไปตีกะหรี่กัน เออ พูดจริงมีคลิปเอาดิมีคลิปจริงๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
พี่คิงอะชอบแกล้งพี่คิงชอบเอาคลิปเก่ามาเล่นไม่อยากเชื่อแล้ว
เอาไม่ ได้แล้วแต่เราดูเดี๋ยวดิวดูอ่ะ
มันมีเวลายืนยัน
มีเวลายืนยันบอกเลยเมื่อคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
พี่คิงชอบเอาคลิปเก่ามาแกล้งเล่น
ได้เดี๋ยวให้ดูไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวรู
ก็พี่คิงแกล้งยีหลายรอบแล้วชอบเอาคลิปเก่าพี่เปียกมาเล่นหนูรู้ทันแล้ว
้ โอเค โอเคเข้าใจแล้วรักมันมากกว่าดิ
ไม่ก็พี่คิง
รักมากกว่าพี่โอเค
ไม่ใช่แต่พี่คิงชอบเอาคลิปเก่ามาเล่น
ดูนี่เวลาเท่าไหร่เห็นไหมเวลาเท่าไหร่ ตี 3:44ดิวดูคลิปนี้อันนี้คลิปของพี่หลัง เสียงผู้หญิงบ๊ายบาย
เขาเอารถใหญ่ไปด้วย
ติดใจกูใหญ่เลยดิ ไม่มีเปียกใช่ไหมคลิปนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ดู
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อันนี้เสียงใครเสียงพี่เดช
เหนื่อยมากไหม
อันนี้ฉันที่หลัง
เปียกเหนื่อยไหม
ได้ยินไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ทันอะไรอย่าง
ถ่ายอะไรเฮ้ยได้ยินไหมได้ดูใหม่
เหนื่อยมากไหม เปียกเหนื่อยไหม
โอ้โห
ไม่ทันอะไรอย่าง
ตักเตงเลย
เฮียกูมีคนขับรถส่วนตัวด้วยไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
ไปกินข้าวกันสามคนนะ บอกไปกินข้าว
ให้ดูใหม่
เหนื่อยไหม เหนื่อยมากไหม เปียกเหนื่อยไหม
โอ้ โห
อ่าฮะ อ่าฮะไม่ขำ
มันไปกันจริงๆมันไปกันจริงๆเอาแต่มัน
ไม่ขำนะรอบเนี้ยเพราะมันมีคลิปด้วย
แต่ไปดูห้องอันนี้ห้องอะไรเนี่ย
เป็นโสด
บ๊ายบาย แต่เราไม่มีเปียกว่าแต่ว่าไอ้เปียกมันไปจริงดิวเห็นแล้วใช่ไหมแล้วจะเอาไงไปหาเปียกไหม
ไปถามพี่เปียก ไม่เชื่อ
มึงเห็นคลิปขนาดนี้มึงไม่เชื่อมึงก็โง่เขามึงขึ้นแล้วโง่
ก็พี่คิงชอบเอาคลิปเก่ามาเล่นน่ะ
เฮ้ยมันอันนี้มันคลิปสดๆจริงๆ
รอบที่แล้วก็บอกคลิปใหม่คลิปใหม่คลิปใหม่ดูคลิป
อันนี้คลิปอันนี้คลิปโอ้แล้วแต่ก็เนี่ยโอเคมึงคบกับใครนะมึงเตรียมใส่เขาไปเลย
อย่า มันเป็นคลิปเก่ามันเป็นคลิปเก่ามันไปถามพี่เปียกเอง
โง่ ได้โอเควันนี้ ไปโบยเปียกเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าห้องเปียกดิวมึงมานี่มึงเป็นอะไรมึงมานี่
ไม่เป็นไร
ดิวฟังนะเมื่อกี้ผมคุยกับดิวไปแล้วนะครับคือผมจะไม่ให้ดิวเข้าไป ผมจะเดินเข้าไปแล้วผมจะแกล้งคุยว่ามันจริงหรือเปล่าเอางี้ไหมมึงไม่รู้เลยนะ
ได้ เออได้
เอาดิ
เอาดิ
แล้วมึงคิดว่าจริงไหมพี่เปียก
คลิปเก่า
โอเคคลิปเก่าเดี๋ยวมึงรู้แค่นั้นแหละ โอ้โหไม่ตื่นเลยให้ตื่นทำคลิปกันแล้วเฮ้ย เฮ้ย ตื่น ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วไอ้เปียกตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว มึงไปไหนกันมาวะเนี่ย ตื่น เอาตื่นดิเปียก
ตื่นเลยเฮ้ย
ตื่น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 ได้แล้วตื่น
โอ้ แอร์มันโคตรร้อนเลยว่ะ
ตื่นแล้ว แอร์มันก็ร้อนมึงก็ไปหาช่างแอร์มาดิเปียก
ใช่ตำนานเหรอ
มึงทำเหี้ยอะไรมึง
เออ
ตื่นตื่นตื่น
เจ็บจริง
ตื่น ตื่น
เจ็บจริง
ตื่น
เจ็บจริง
ตื่น
เจ็บจริงเจ็บจริง
เปียกว่าไปไหนมา
ไม่ไปไม่นอนอยู่นี่แหละพี่ไปไหน
มึงไปไหนกันมา
ผมไม่ได้ไปถามพี่หลับ
ถ้ากูมีลูกมึงสองคนกูไล่กลับบ้านเลยนะ
ไม่ได้ไปไม่มีไม่มี
เออไม่มีหรอก
ได้
ไม่มีหรอกเขาไม่ได้ไปไหนกันอ่ะ
ไม่ได้ไปเลยนอนอยู่แต่บ้านกัน
ได้โอเค เปียก
นอนก็ไม่ได้นอนใส่ร้ายแต่เช้าเลยเฮ้ย
ใส่ร้ายเดี๋ยวกูถีบเดี๋ยวกูถีบถ้ากูโทรหาพี่เดชกูถามพี่เดชว่าใครเป็นคนจ่ายเงิน
อันนี้ไหนรูปอ่ะไหนคลิปอ่ะ
มี
ไหนล่ะ
คลิปอยู่ในกลุ่มกูก็อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวกูตบมึงไปกันมาหรือคลิปเก่า
คลิปเก่า
นั่นเอาดีๆเอาดีๆไปกันมาจริงไหมไม่ที่กูบอกกูจะให้มึงพาไปวันนี้เมียกูไม่อยู่
ใช่เหรอ
เออ
ดี
เออ
แล้วถ้าเขารู้ว่าผมก็เต้ยกลับบ้านกับพี่หลังสองคนดิ
เขาไม่รู้หรอกมึงเชื่อกูดิเขาไม่รู้ เอางี้มึงไปกันมาโดนไปเท่าไหร่
เรา1,350
1,300แต่ผมให้ทิปเขาเกือบ 3-4 พันเลย
ใช่หรอแล้วไอ้หลังเอากี่คน
พี่หลังสองคน
เฮ้ย
พี่หลังสองคนผมคนเดียว
เขาแล้วของไอ้หลังชื่ออะไร
ชื่ออะไรมึงอ่ะมึงยึดของเขามึงชื่ออะไรอ่ะ
ไปที่ไหนหลังปั๊มเหรอ
หลังปั๊มไอโซ่
เย้ ที่ประจำว่ะ
ที่เราเคยนัด
มึง 2-1 อ่ะ
แล้วไอ้เบียร์เอาน้องอะไร
เจอกัน
น้องโซดา
เย
ที่เก่าเวลาเติม
้ ทำไมเสียววะ
เดี๋ยว
เขาทำอะไรมึงมาบอกกูอยากรู้
บอกนะบอกนะ
เขาหลายอย่างอ่ะฮะ
บอกไหมอ้วนๆเนี่ย
ของมึงอ่ะ2-1อ่ะเป็นไงเหนื่อยไหมอ่ะผอมเลยร่างกายเนี่ย
ไม่แล้วเป็นไง
ก็ดีมันก็ดีมัน feel ดีอ่ะ
แล้วเขาทำเสียวปะ
เขาไม่ทำหรอกเราก็เย็ดอะไรอย่างเงี้ยแหละพี่คิงก็เคยไปพี่คิงจะถามทำไมอ่ะ
กูไม่เคยไป
เขาเคยไปเนาะ
เออพวกเราเคยไปเขาเคยไปที่อ่ะ
เออเคยพาเราไป
ไอ้เปียก
พี่เคยไปพี่ไม่ต้องมาแอคฟอร์มหรอก
ไม่แล้ววันนี้ไปไหม
วันนี้เหรอพี่จะพาไปไหมล่ะ
เออ ไป
ก็ไป นั่นแหละ
แล้วมึงจะบอกดิวว่าไง
บอกดิว่าอะไรไม่ต้องให้ดิวรู้ดิ
แล้วดิวมันรู้ล่ะ
ไม่มีทาง
ดิวเขาบอกว่าไปหากินข้าวกินอะไร
อ้าว
แล้วก็ไปหานี่ด้วยไปหา
อยากไปกินข้าวด้วย หิวเหมือนกัน
ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะบอกกูแค่นั้นแหละว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
เฮ้ย แล้วถ่ายอะไรอ่ะ
อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูอยากถ่ายทำไมอ่ะแล้วมึงจะไปทำไมเป็นไงเนี่ยเห็นไหมดิวมึงดูไอ้เปียกไว้
พี่คิงแม่หักหลังกูไอ้เหี้ย
แล้วทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็กูอยู่ข้างน้องกู
ช่วยดิมึง
ไม่พูดแล้วกูไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วนะ
เออมันได้ยินไหมมันไปเอาน้องอะไรน้องอะไรนะ
บอก ไม่จริงไม่จริงที่พี่พูดอ่ะ
น้องอะไรนะ
น้องโซดา
เออแล้ว
ไม่ได้ขึ้นสองคนเนาะ
แล้วปี ไม่
ไม่ได้ไป
2-1เลยนะ 2-1
อ้าวเปียกก็ไม่ได้ไปไง
ไม่แต่มึงไม่เกี่ยวมึงไปมึงก็ไม่เกี่ยวมึงทำร้ายจิตใจดิวไอ้รู้ไหมตอนที่กูให้เปิดคลิปให้ดิวดูอ่ะ ดิวมันยังไม่เชื่อมึงเลย
เลยคลิป พี่ทันเนี่ยอู้ประจานอีกแล้วพี่อาคลิปพี่อาที่เลยก็แล้วก็งอไปแล้วคลิปนี้อีกเหรอ
ดูดิ
ก็ไม่ต้องง้อดิ
ฮะ
ดิวร้องไห้เลย
ก็ไม่ต้องง้อ
ไหนอะน้ำตาจระเข้ไหลออกมาเลย
วิ สักที
โอ้
สักทีสักที
เกินเอ้ยเกินแล้วน้องผมนี่น้องผม
มึงจะเอาอีกคนไหมล่ะ
นี่น้องกูเองไอ้โล้นเปียกไอ้ลุกดิลุกก่อนน้องลุกก่อนทำคลิปก่อน
แล้ว มึงก็คุยกับดิวดิมึงไปมามึงดูดิวดิ ร้องไห้เลย
เอาขอโทษเอามันนานแล้วเนาะ
นานแล้วอันนี้นานแล้ว
มันนานแล้ว
นานที่อะไรเมื่อกี้เขาได้ยินหมด
นานแล้ว นานแล้ว
กี่อาทิตย์แล้วบอกเขาไป
2 อาทิตย์ละ
เออ
แล้วเมื่อกี้เขาได้ยินหมดเขาได้ยินหมดไอ้ดูดิมันยังตอแหลอะดิว
เขาไม่เรียกตอนแหลครับแม่งเอาดีไปฟ้องนายไม่ขายน้องอะแม่งมีอยู่จริงด้วย
ตอนแหลตั้งแต่วันแรกยัง
อันนี้
แล้วไม่กูล้างน้องกู
รวยยังอ่ะ
ทำไม
ได้ข่าวว่าขายเพื่อนเก่งจริงไหมรวยยังอ่ะ
เออเพื่อนเก่งเดียวเก่งอะรวยได้อะ
เออ
ดูดิ
รวยแล้วมั้งอ่ะ
มันยังติดเล่นอยู่เลย
เคยยอมรับผิดไหมพี่เปียกเวลาทำอะไรผิดอ่ะ
ก็เคยยอมรับแต่ยอมรับไปแล้วเนี่ยเมื่อไม่เชื่อในสิ่งที่ยอมรับก็ไม่เป็นไร
แล้วรอบนี้กูจะบอกให้นะมึงไม่ต้อง มาจีบน้องกูอีก
ไม่จีบหรอกมีแฟนก็มีไปซะ
โอ้โห
ไม่ได้โง่ ไหลไปเลยน้ำตาจระเข้น่ะ
แล้วมึงทำผิดแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยนะ
เออขอโทษพี่ขอโทษ
แล้วยอมรับยังอ่ะว่าตัวเองไปมา
ก็ยอมรับ ว่านู่นนี่แหละแต่มันก็ต้องมีบ้างในเมื่อแฟนไม่ให้เอา
อุ้ยแล้วมึง
เผื่อพี่คิงไงเผื่อพี่คิงไง
ทำไม
พี่คิงเคยไปเนาะ
กูไม่เคยไป
เออไม่เคยเขาคงไม่เคยจริงแหละเปียกเราก็ต้องยอมรับผิดกัน
เออ
อ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ไปจริง
พวกใครอะ
ก็พวกกันเลยแต่เขามีคลิปเปียกอย่าให้เขาต้องขึ้นคลิป
เขารวยแล้วไอ้เหี้ยเขามีตังค์สร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่แล้วเขารวยแล้วเพชรเต็มหัวเลย
แล้วทำไม
เออไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วก็ PR คลิปนี้ก็
แล้วดูดิวมึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์กับดิวเลย
น้องไม่คุยตอบแล้ว
มึงเคลียร์เลย
ขอโทษด้วยเลยกัน
ไม่เอาดิวคุยกับมันก่อนคุยกับเปียกก่อน
ไม่
เขาผิด
คุย
โอ้พี่
ครั้งนี้พี่รับเอง
กับเปียกก่อน
คิง
แล้วมึงดูดิเปียกมึงทำอย่างเงี้ยมันใช่ไหมมันใช่เรื่องไหมฮะ
ถามว่ามันใช่เลยไหมมันก็ไม่ใช่ทำไงได้เนาะความผิดเนาะ เดี๋ยว พี่ขอโทษได้ไหม ฮะที่รัก
ที่ มึงดูดิวดิอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวร้องไห้เหรอเดี๋ยว
พี่คิงคุยอ่ะดูเบื่อไม่
เดี๋ยว น่ะดูอ่ะเฮ้ย
ไอ้เปียกดิวร้องไห้จริง
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ไอ้เปียกดิวร้องไห้จริง
เออ เรืออันนี้มึงทำอะไรบ้างวะ
ไม่มึงก็ไปง้อเขาสิโง่
ไอ้ช่วงกี้ดิวร้องไห้จริงปะ
ร้องไห้จริงด้วยไอ้เหี้ยกูเห็น
ร้องไห้จริง
ไอ้เหี้ย
เลย รู้ว่าใครผิดกูเอง
แล้วมึงไปจริงไหมล่ะ
เออจริง
โอ้เลย
ไปเออไม่ใช่บอกเขาได้ไหม
จะไปบอกเขาทำไมวะเฮ้ย
แล้วเอามึงฟังกูนะสมมติถ้ามึงมีน้องใช่ไหมอ่ะโอเคแล้วกูคบกับน้องมึงแล้วกูแอบไปหามีกิ๊กมึงดีใจไหมดีใจดิ
เออ เออ ดีใจ
ดูดิดูดิ
เฮ้ย
ไอ้ดิวร้องไห้ไหนเปียก
แต่ท่าเนี่ยมันคือท่าเนี่ย
ติดเล่นไปเถอะเดี๋ยวถ้าดิวดูคลิปนี้มึงก็รู้ไอ้เหี้ยเป็นไงเล่นมึงก็ติดเล่นไปเถอะ
พี่ทำไปเลยพี่ทำไปเดี๋ยวผมไปง้อดูเองไปเฮีย มึงตาม
มึงไปง้อดิวเลยเปียก
ดูแลเฮ้ยไม่ต้องนี่หรอก
เหี้ย
ไม่รู้จะฟ้องทำไมไม่รู้จะถ่าย
อุ้ยทำไม ปักทีนี่เขาถามน้องร้องไห้เขาถามน้องร้องไห้ มึงมานี่ มึงมานี่ มึงไปก่อนอยู่เลยนะไอ้สัส โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยอุ๊ย ไอ้พิมพ์ป้ายรีเซ็ตมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะไอ้เปียกโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยลงไปดูน้องสาวก่อนนะครับก็ถ้าถ่ายได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ